มันจะเรียงยาก
สรุปคันหนึ่งมันได้สองพันตัว
สองคัน
เราใช้ถึงเจ็ดคัน ใช่ไหม แล้วเจ็ดคันเนี่ย เส้นทางไปตรงไหนก่อน
รถออกจากที่เดียวกันหมดเลยค่ะดิวเจ้าเดียวเดี๋ยวกิ่งต้องแจ้งว่า แต่ละคันต้องไปที่ไหนกี่คัน
อ่าถ้าออกจากเจ้าเดียวแสดงว่าการออกเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปตรงนี้เสร็จแล้วต้องไปนั้นเปล่าเราจะกระจายสายกันไป
ครับ
เราก็ต้องแยกกันไปคุมใช่ไหม
มี มีคันเดียวมี
ตามนั้นนะเราก็ไปเคลียร์มาตรงนู้นแล้วเสร็จแล้ว รถทุกสายออกกี่โมง
ออกกี่โมงอยู่ที่ว่าเรา เราจะเริ่มกันกี่โมง
เราต้องไปถึงตรงนู้นกี่โมง
เราจะขึ้นกันกี่โมงคะหนูเพราะว่าแต่ละที่หนูจะได้นัดรถ
ไม่เอาเอาที่ถามก็ตอบคำถามพี่แต่
ก็สี่โมงก็หลังสี่โมงไงที่แจ้งไป
ก็สี่โมงงั้นเราต้องไปถึงตรงหน้างานสี่โมงเราต้องออกจากกรุงเทพเที่ยงพี่จะไล่เวลาขึ้นมาเราออกจากกรุงเทพเที่ยงงั้นเราต้องขึ้นของตั้งแต่แปดโมงเก้าโมง
ใช่ ถูกต้อง เช้า เหมือนรอบที่แล้วแหละ
ครับ ใช่
ที่พี่แจง
แปดโมงเก้าโมงเพราะเพื่อจะออกจากตรงกรุงเทพให้ได้เที่ยงแล้วไปถึงนู่นสี่โมงเพราะรถใหญ่มันเดินทางสี่ชั่วโมงเพราะ
เสียเวลา
มันการการจะติดเวลาด้วยเราเราต้องเช็คเวลาแล้วติดเวลากี่โมงวันนั้นติดเวลาคันหนึ่งมันต้องเช็คให้ดีนะ
อาติดเวลาอีก อืม นะ
เวลาเข้าดึกเลย
ไม่งั้นเดี๋ยวจะรอกันไปรอกันมา ก็ต้องออกจากกรุงเทพให้ได้เที่ยงอ่ะโอเคป่ะล่ะทุกคันน่ะ
ใช่
ต้องไล่ออกไล่ออกเลยขึ้นเสร็จไล่ออกเมย์ก็ไล่ออก
ก่อนเที่ยงต้องออกเลยก่อนเที่ยงออกเลย
ไล่ออกเลย ไล่ออกให้หมดโอเคป่ะ
ถ้าเรดี้เอาขึ้นเลยเราให้เรดี้ออกก่อนเลย
ไม่แต่ตรงตรงตรงนู้นมันมันไปคันหนึ่งสองคันอยู่แล้ว
ครับ
ทีมตรงนู้นเขาจัดการตรงงานของเรามาดูตรงนี้แยกกันทีมกันดูไปเลย
ครับ
ได้ไหม
ใช่
ทางตรงนู้นเขาก็ดูดูไปของเมย์มาดูตรงนี้สามคันพวกเรา เวลาขึ้นพร้อมกันทั้งสองจุด
ถูกค่ะ
สองสองจุดไม่ใช่ว่าจบนี้เสร็จแล้วต้องมาไปถึงตรงตรงอยุธยาก็
ครับอ๋อ
แปดโมง สมมุตินะแปดเก้าโมงก็เหมือนกันมาตรงบ้านเราก็แปดเก้าโมงขึ้นพร้อมกันแล้วก็ตีไปเลย
ได้
ทั้งสิบคันนั่นน่ะโอเคป่ะทำแผนนี้นะครับ
ตีพร้อมกัน
นะครับ ขึ้นพร้อมกันทั้งสองจุดแล้วก็ลุยไปพร้อมกันเลยทั้งเจ็ดคันไปจอดหน้างาน
ใช่
แล้วก็ เมย์ก็ต้องการคนเพิ่มก็ไปหามา
อยาก
ประสบการณ์ที่เราได้มาจากครั้งที่แล้วเอามาใช้นะครับอย่างเช่นการขนของเอารถขึ้นไปด้วย
ครับ
รถเข็น
อ่า
ไม่พอก็ดูเอาแล้วสองก็ถุงมือ แล้วสามก็เชือก
รีบซื้อ
เชือกไม่ต้องซื้อแล้วเอานี่เลย
ถุงมืออะ
ถุงมือซื้อ
พี่เมย์เรามี
งานนี้เป็นของเราทั้งหมดทั้งลานเราต้องภูมิใจนะเว้ย
ว่า
ขายลูก
พี่
รอบที่
ที่
ค้า
แล้ว
ที่เดิมอ่ะวิธีเดิมอ่ะ
ที่เดิมพี่ไม่ให้ใครเข้ามาในนี้
รอบที่แล้ว รอบที่แล้วไปแค่นี้
อืม
รอบนี้เพิ่มศูนย์ให้
เขามาสะกิดแล้วว่าเจอกันที่สี่บอกว่าเจอ
ทั้งลาน เจอแล้วเดี๋ยวถ้าเราทำดีมีอีกทั้งประเทศ
อ่า
นะวางแผนกันดีๆ
ทำดีเพิ่มเก้าอี้